นิทานก้อมเรื่องหลวงพ่อเรียนมนต์นี่กะ คุณแล้วเราสืบต่อกันมาตั้งแต่ดนแล้วล่ะ สมัยตะกี้คนหนึ่งยังเสียเลี้ยงเวทมนต์คาถาต่างๆบวชเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นเณรแล้วปฏิบัติตนตามกิจของสงฆ์เพศสมณะนอกจากนั้นก็เรียนรู้เรื่องเวทมนต์เรื่องคาถา เป่านั่นเป่านี่มันเถาะเจ็บไข้ได้ป่วยมากก็มีแต่เป่าเอาเด้ตะกี้ กินยาก็กินยาหากไม้นี่ล่ะหมอยานะเขาจะเอิ้นว่าหมอมนต์หมอยาหากไม้ก็แม่น แม่นน้อยนี่อยู่กับหลวงพ่อแล้ว ง่อมๆสองรูปสององค์นี่ล่ะพอได้เป็นหมู่กันกับหลวงพ่อท่องนั่งเสียงหนังสือไปแล้วแต่ละมือเฮ็ดหยังน้อย
ฮะ หลวงพ่อมาแล้วบ่ท่องหนังสือครับ
ท่องหนังสือจังไดเสียวลอกคาบจักรจันไปกอไว้จังสั่น
โอ้ย
นี่น้อยก็มีแต่สิตัวหลวงพ่อได้ลังเทียก็เลยมักตัวได้หน่อย
โอ้ยก็กอตอนหลวงพ่อมันเฮ็ดให้เฮาปองได้หลวงพ่อทองจำง่าย
ห่วย โว้บ่ทั่วที่หลายหน่อยท่าน
โอ้ยก็อีหลีตัวหลวงพ่อท่าน มันก่อหน้าเวลาเฮาทองเฮาก็ก่อสมองเฮาก่อความคิดของเฮาไม่เห็นมันอยู่บ่ลืมบ่หลง
เว้าไปแล้วแน่หน่อยคนหัวดีเนาะตัวหลวงพ่ออยู่เรื่อยวันต่อไป
ติดใส่น้อว่าเนี่ย
ติดดีๆหน่อยท่าน
นั่นโอ้ยดีเอ้ย
ท่านดูโอ้ยคักว่าหน่อยข่อยเอาเด้อท่านไว้
บ่เอาขึ้นมาท่าน
หามเอ้ยเจ็บชาวาน้อยท่านเฮ้ยเฮ็ดแห้งกูบาดท่านใส่จักบาทเว้ย
เอาหลวงพ่อมื้อนี้ยักขวนผมเด้อ
เน้นหน่อยว่า มันหยังหน่อยท่าน
ผมขออนุญาตทองม่นข้าวเดียวท่าน
มนต์นี่หยังเจ้าอยู่นี่หน่อยพุ่นนะ
เฮ้ยมนต์ไม่ต้องต้อนนี่มนต์วิเศษเนาะนี่บ่ต้องห่วงน้องพ่อท่าน
เน้นน้อยก็คมอยู่กับไม้ต้องต้อนนั่นแล้ว ตัวหลวงพ่อคือไดบัวเนี่ย มือนั่นหลวงพ่อก็นั่งซ้อมนั่งเบิ่งอยู่
เบิ่งบ่คักก็ย่องมาทางหลังแล้วบาดหลวงพ่อย่องมาย่องมาเบิ่งแน่น้อย
เฮ้แปลกประหลาดเว้ยพะนะ ตั้งใจว่าคักแล้วบ่เคยเห็นเนาะหลวงพ่อ บอกง่ายๆการเรียนรู้นี่สู่เนตรน้อยบ่ได้ว่าแต่ต่อไปหลวงพ่อก็เลยถือเนตรน้อยตัวอยู่เรื่อยล่ะ มื้อนั้นเณรน้อยก็โอ้ย
เฮ็ดจังได๋เนาะจังสิขอกออยู่
จมอยู่ผู้เดียว
เฮ้ยกูอีกแล้วว่าแต่ แบบนี้ต้องทองมนต์อีกแล้วว่าแต่
ว่าแล้วก็
จมมนต์อีกแล้ว
เณรน้อย เพราะว่าก็เที่ยวลูกเที่ยวนั่งยืนเบิ่งเณรน้อยอยู่หั่นล่ะ สนใจหลาย เณรน้อยก็ทำ
ตาเป่ามนต์
นุ่มบลุกคุกคุยไปแล้วสาธุท่านบัดนี้ขอ
ให้อยู่เด้อ
ว่าแล้วเฮ็ดไม่ต้องต้อนแล้วก็ว่างนะโอมจงเกาะจงอยู่
โอ้อยู่แล้วบาดนี้ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยขอแค่ได้บาดนี้เยี่ยมมากเลยบาดนี้สำเร็จแล้ว
ท่านเณรน้อยว่าเฮ้ย
โอ้ยเว้ยกะว่าตกเว้ยไม่ต้องต้อนนี่พ่อท่าน แสดงว่ามนต์คักมนต์ขังแล้ว
พะนะว้า น้อยไม่หยังน้อยนี่พะนะ
เฮ้ย นี่ละมนต์ต้องต้อนหลวงพ่อมนต์ไม่ต้องต้อน เป็นมนต์ที่ดีเฮามีแล้วเฮาที่เดินทางไปไสมาไสดีว่าโอ้ยตกรถตกลาบ่ไม่ตก
เฮ้ยของขี่ตัวไผก็เฮ็ดได้ดอกจังซี่
โอ้ยเฮ็ดได้ไสร้องเบิ่งแน่หลวงพ่อท่านว่าเดี๋ยวหลวงพ่อก็ร้องแล้วเอาข้างตกปอกรถเอา
ว่าท่าน
แน่น้อยก็หัวขวนมาสิอยู่บ่มีมนต์ว่าท่านว้าย
ว่าท่าน
เอาไม่ก็ได้วะ
ว่าท่าน
เอาลองเบิ่งกันว่าเก่งอ่ะหลวงพ่อก็เอาข้างอีกแล้ว ข้างมาได้ก็ตกแก้วแล้วโอ้ยมันบ่ได้ดอกหลวงพ่อ
โอ้ยพามึงเอ้ยว่าท่านมึงเฮ็ดจังได๋หน่อยท่าน
เฮ้ยมันก็ต้องมีมนต์ตัวว่าท่าน ท่านที่ท้องบ่ได้รับได้นอนป่านนั้นบ่ท่านข้างไงก็บ่อยู่ว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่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 
ว้าย มันบ่อยู่ด้านน้อย
ว่าท่านโอ้ยเฮ็ดจังได๋คือหน่อยว่าท่าน
ก็ยังว่าต้องมีคาถามีหยังหลวงพ่อมันบ่สิเฮ็ดได้ง่ายๆท่านบ่ท่านสิว่ามนต์ต้องต้อนบ่ท่าน มานี่ว่าท่าน โอ้ที่ข้างให้เบิ่งไหมท่านว่าแล้ว
เน้นหน่อยก็โซ่อีกบาดเดียว จงเกาะจงจังเกาะจงจงจงเจาะจงกองไปแล้วบาดเดียว
เน้นหน่อยก็ทองมนต์
คือดีตะขังคัก
จงเกาะจงอยู่เด้อท่าน
บาเฮ็ดให้ข่อยเงือดไหลถอดน้อยท่าน
เบิ่งที่ล่ะหลวงพ่อเบิ่งหลวงพ่อเบิ่งจมมนต์ใส่แล้วอ้าวเน้นน้อยใส่หอยต้องต้อนบาดนี่เป็นไดหลวงพ่อบาดนี่ งั้นจะกวยซิมันก็บ่ตกนี่หลวงพ่อนี่ท่านดีว่าโอ้ยสุดยอดเลยด้วยท่าน อุ้ยสุดยอดไปขอได้ด้วยอุ้ยค่าค่าย24 บาทเด้หลวงพ่อว้า
หลวงพ่อว่ามัน
แพงกระดอกกระเดีย
ที่บ่ได้ขายศาลาพุ่นบ่นี่ว่าท่าน
เฮ้ยบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยัง
น้องเน้นน้อยเรียนมาเฮ้ยน้อยเอาอยู่น้อยไอ้ท่าน
เดี๋ยวก็สิไปแต่งขันมาบูชาหน่อยท่านจังซี่แน่แม่บ่เสียก็อย่าลบหลู่ได้น้อยได้น้อยโอ้มักมักมักว่าท่าน
ไปแล้วหลวงพ่อว่าดิ ไปแต่งขันดอกไม้มาอยากได้มนต์
ต้องต้อนมันเอาไว้เอ้าค่าค่าย24 บาทเกินแน่นอนนี่เฮ้ยเกินแห่งดีแล้วหลวงพ่อท่านน่ะ มันสิได้ปองได้หัวดีสิมันเอ้ยบ่เป็นหยังเอาโลดเอาโลดน้อยบ่ต้องทอนได้เลยหลวงพ่อท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวนะแห้งปองแห้งจำดีท่านไปไปไป
เอาบ้านนี่เน้นหน่อยกันอ๋อสบายแล้วบาทนี่หลวงพ่อมาอยากได้มนต์นำนะ
เน้นน้อยก็รับขันดอกไม้เรียบร้อยหลวงพ่อท่านสัญญาดิหัน ได้มนต์ได้หยังแล้วห้ามเอาคืนเด้ท่านค่าค่ายค่าหยัง
เฮ้ยบ่เอาคืนดอกน้อยท่าน
เอา ท่านผมสิสอนอยู่นี่ได้หลวงพ่อท่านมันบ่มีหยังดักหลวงพ่อท่าน ง่ายๆหนึ่งมนต์ต้องต้อนท่านนี่หลวงพ่อเบิ่งท่าน มันก่อกันนี่เฮาเอาด้ามมันเอาเปิ้นมันนี่ขัดไว้เด้อหลวงพ่อเด้อนี่ขัดใส่หูมันไว้นี่มองเฮาอันบากไว้เอามีดเฮ็ดไว้แหมแง่เขาคักๆบอกนี่ว่าซั่นเฮาบักไว้นำว่าซั่นแรงโน้มถ่วงกับแรงขัดกันไว้มันก็อยู่พอดีหลวงพ่อมันบ่ยากนี่
ว้ายหลวงพ่อมันง่ายโพดว่าค่ายข่อยขึ้นมาว่าซั่น
ว้ายมันสิให้นะหลวงพ่อเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวข่อยเอาเงิน
ค่ายข่อยขึ้นมาแม่น้อยพะนะ
เฮ้ยหลวงพ่อผิดศีลเด้
ว่าซั่นนี่น้อยว่า
ผิดศีลว่าซั่น
เออสนาบ่เป็นหยังดอกเอารถเจ้าตาเท่าซี่นึงนะเฮ้ย หามเอ้ย หลวงพ่อเสียเปรียบเณรน้อย มื้อต่อมาแล้วบาดนี่หลวงพ่อคิดพ้อมนต์เณรน้อยเอาให้เอามนต์หายตัวโอ้ยมนต์หอ น้อยเจ้าจะกวนข่อยเด้อน้อยข่อยสิท่องมนต์หอบาดนี่พะนะ
เอ้าเฮาก็สิเรียนเฮาก็สิท่องบ่หลวงพ่อ
บ่มีเวลาเนาะท่านว่าแล้วหลวงพ่อก็ไปนั่งสมาธิท่องมนต์หอเหินเดินอากาศจนคิดว่าเจ้าของสำเร็จหอบผ้าลงกุฏิตนแล้วน้อยข่อยสิไปลาวเด้อเดี๋ยวนี้เพิ่น
เอ้าหลวงพ่อสิไปอีหลีบ่อยู่นี่ไปลาวจังได๋มีแต่โลกหาเต็มอยู่
ท่าน ท่านห้วย
ด่านเขาก็ปิดเฮียก็ไปบ่ได้เด้หลวงพ่อ
ห้วยก็ยังว่าข่อยสิหอไปแม่น้อยแม่
โอ้ยเขาสิจับขังคุกขี้ไก่แล้วหลวงพ่อ
ท่านโอ้ยมันสิเห็นข่อยข่อยหอแม่ท่านมันสิยากซะบ่ท่าน เออ หออยู่ทางฟ้ามันสิเห็นข่อยซะบ่มีแต่ข่อยสิเหี่ยวหดหัวมันน่ะตัวบ่นะ
เอาหลวงพ่อหอได้แล้วบ่
ก็ได้แล้วตัวเนาะท่านคันนั้นข่อยสิไปลาวบ่อยู่นี่แม่พะนะ เฝ้าวัดเฝ้าวาน่ะมันหยังเจ้า
โอ้ยหลวงพ่อแม่ที่ถิ่มผมไว้ผู้เดียว
ท่านเอ้ยเจ้าก็อยู่นี่ล่ะมีพี่น้องมีไทบ้านอยู่ดอกใกล้ๆนั่นน่ะข่อยอยากลองวิชานำมันล่ะอยู่นี่ว่ามันสิสำบายทำใดแต่
น้อยหลวงพ่อแม่
เว้ย
บ่ต้องว่าหลวงพ่อหลวงข่อยดอกวะไปส่งข่อยหน่อยว่าซั่น
พูดน่ะ มาหลวงพ่อ ว่าแล้วก็ไปซะแล้ว
เณรน้อยก็โอ้ยหลวงพ่อแม่อย่าไปทอ
ท่านว้ายอย่าดึงอย่าดึงท่าน ว่าไปจังได๋ท่านวิซ่าใหม่ๆอยู่นี่ข่อยกำลังเบอร์หาเจ้าบ่ฮู้จักบ่ฮะหลวงพ่อก็สิขึ้นไปง่อยขอนแล้วเป็นฐานการบิน <laughs> การหอนั่น
เณรน้อยก็โอ้ยหลวงพ่อ
เณรน้อยก็ไห้ทั้งเศร้าทั้งจองแล้วบาดนี่โอ้ยได้จองเด้อหน่อยมันแฮงมื่นได้เดี๋ยวปะนะมันสิตกได้เดี๋ยวว่าซั่น
เฮ้ยทำนี่ก็ย่านคือบ่หอขึ้นรถหลวงพ่อ
หลวงพ่อก็ขึ้นไปเณรน้อยก็ไต่ขึ้นไปนำแล้วบาดนี่
คือว่าเต้นหออยู่ขี้ดินแล้วหลวงพ่อว่าซั่น
อย่าเว้าอย่าเว้าข่อยสิตกหลวงพ่อขึ้นไปยืนแล้วบาดนี่ขึ้นมาหยังบาดนี่น้อยท่าน
มาตรงหลวงพ่อตัว อย่าไปตอนหลวงพ่อท่านโอ้ยกำมาผู้ขาสิอยู่กับผู้ใดท่าน
ว้ายอยู่ผู้เดียวเจ้านั่นแหล้ววะนะ เณรน้อยก็ไห้อีหลีนี่ล่ะ ก็คือฮอดหลวงพ่อเนาะ
หลวงพ่ออย่าไปตัว บ่มีหมู่อยู่หลวงพ่อ
ท่านว้ายไปคราวเดียวน้อยเอ้ย เอาอดเอาจักหน่อยก็มาดอก
หลวงพ่อแหม จิ้มผมไปก็จังจะไปต่อ
เด่นหน่อยก็เลย
โอ้ยหลวงพ่อ
โอ้ย อย่าไห้อย่าไห้อย่าไห้ หลวงพ่อไปคราวเดียวบ่โดนบ่นานก็สิกลับมาดอกเดี๋ยวสิหาแม่ออกเหล้ามาฝาก
เฮ้ย หลวงพ่อแม่
ไห้คือดีแน่หน่อย หลวงพ่อก็ว่า ข้าไข่อยู่นี่บ่ได้ไปไสดอกน้อยท่านไปเด้อน้อยไปท่าน
ไปหลวงพ่อท่าน
ไปแล้วไปแล้ว
ไป ท่านไปไปไสละบาดเดียวท่าน เขาขี้ฟ้าลิบ
บาทนี่แน่น้อย
โอ้ยหลวงพ่อแม่หอเร็วคักกว่านะ
กั้งโกบซองเบิ่งแล้วบาท
ป้า
หลวงพ่อยังขี้ดินหมุนว่าดิ
โอ้ย น้อยหลวงพ่อ หลวงพ่อ ผมเราว่ามันฮอดประเทศลาวแล้วท่านโอ้ยโอ้ยมนต์นี่หยังทำมาลุยไว้แท้บัดนี้
ท่าน